ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท ห้า แบบ ไอ ดี พาส เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux เรท หก เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท รายละเอียดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรท หก เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทเท่านั้น ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker ครับวันนี้อยู่เกม Islands นั่นเองโอ้นี่เราต้องเปิดคลิปกันตอนกลางคืนนั่นเองนะครับก็เพราะว่าอัปเดตใหม่ที่จะมานี้จะเป็นอัปเดตของหิ่งห้อยนั่นเองเห็นหิ่งห้อยข้างหลังไหมอืมแล้วแล้วไงต่อดีทำไมปอถือมีหลายสีเฮ้ยหิ่งห้อยสีเขียวเดี๋ยวขอเก็บก่อนชุบทีนี้เริ่มจากหิ่งห้อยก่อนเลยนะหิ่งห้อยจะเกิดตอนกลางคืนลักษณะก็จะเป็นก้อนแสงๆเหมือนกระสือบินอยู่ตรงเอ่อทั่วทั้งแมปนะตอนกลางคืนถ้าสำหรับใครที่เกาะเล็กๆอยู่ก็จะเห็นมันบินลอยบนอากาศแต่ตอนนี้ <laughs> คือมันโดนจับหมดแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับหิ่งห้อยนั่นคือนี่ไงตะข่ายตะข่ายนี้พี่ว่าน่าสร้างได้ตั้งแต่อะไรนะเขาเรียกว่าโต๊ะคราฟโต๊ะแรกๆเลยมั้งใช้นี่ตะข่ายกับไม้สิบห้าไม้ที่ยังไม่แปรรูปสิบห้าถือว่าใช้น้อยมากซึ่งเมื่อเราจับหิ่งห้อยแล้วหิ่งห้อยจะเป็นขวดอย่างนี้เออนี่เลยของปลอมมันโชว์ตุ๊กตาหมี
เจอหิ่งห้อยสีน้ำเงินแล้ว
เยี่ยม
เยี่ยม
เดี๋ยวพี่จะบอกสีของหิ่งห้อยก่อนหิ่งห้อยมีสีเหลืองนะครับมีสีเขียวมีสีน้ำเงินและหายากสุดคือมีสีรุ้งนั่นเองซึ่งเราไม่ค่อยได้เจอหรอกมันหายากไงคิดสภาพว่ามันเป็นสลามแล้วกันนะวิธีการจับก็ตวัดตะข่ายไปตรงหน้ามันแบบเมื่อกี้เออซึ่งตะข่ายที่เราสร้างมามันสามารถจับได้สองอย่างนะครับคือจับหิ่งห้อยหรือจับผึ้งก็ได้พี่ตบเข้าไปในรังมันไม่ได้ <laughs> เบียวเฮ้ยได้ได้เฉยหรือเปล่าไม่พี่มโนโทษโทษ
ได้ได้ได้เวลาเราเก็บมาแล้วเราสร้างมาเรา
เออพี่นึกว่าพี่ตบมาทั้งรังได้เลยไม่มันหลับอยู่เห็นไหมทุกคนลุมกวาดก็ยังไม่โดนนะอ่ะต่อเลยนะทีนี้จะมีไอเทมที่ชื่อว่าเขาเรียกอะไรอ่ะตู้โชว์ดีกว่าเนาะ small display case หรือตู้โชว์มีทั้งขนาดเล็กและขนาดเราสามารถเอาหิ่งห้อยพวกนี้มาใส่ไว้ในตู้ได้เออตามนี้นะจ๊ะซึ่งเออใช่เห็นทุกคนไปช้าพี่ก็ไม่รู้กันว่าทำไมเวลากดค้างมันต้องค่อยๆย่องทั้งๆที่เอ่อทั้งๆที่หิ่งห้อยมันก็ไม่ได้วิ่งหนีเรานะใช่ไหม
ลูกเสือลูกเสือพี่ลูกเสือ
แล้วมันจะย่องทำไมล่ะเนี่ยเขาพยายามจะเลียนแบบเกมอะไรไม่มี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 ไม่ใช่ไม่ใช่ทีนี้หิ่งห้อยเอาไปทำอะไรได้บ้างมาเดี๋ยวพี่พาไปดู
เวลาเราเก็บมาสามารถเอาไปถดถอยมาใส่ได้
กินได้
แล้วเราก็จะมีตู้โชว์หิ่งห้อย
ก็คือ
สามารถวางประดับได้ไม่ต้องคราฟเสกได้เลย
อ๋อเสกได้เลยอ่ะคือตู้โชว์พวกนี้คือเราคลิกขวาวางไม่ได้
แต่ในเกม ต้นแบบมันก็ทำได้นะ
<laughs> ไม่อย่าเอาพูดถึงเกมต้นแบบ โอเคมา เริ่มถึงตู้แรก ตู้เล็ก ใช้ไม้สิบห้ากับกระจกห้าอ่ะพี่ครับแบบเป้งเป้งเป้งเมื่อเราคราฟไม้แล้วก็วางปุ๊กลงไปอย่างนี้เลย ทีนี้ก็เอาหิ่งห้อยยัสอ๋อกด F เปิดมันออกมา แล้วก็รู้สึกว่าใส่มากสุดสามอันนะ ทีนี้มันมีตู้ใหญ่ ตู้ใหญ่ ตู้ใหญ่ โอเค ตู้ใหญ่อยู่นี่ ไม้สามสิบกระจกสิบอ่ะ ตู้ใหญ่ ตู้ใหญ่อย่างนี้ ตู้ใหญ่จะจุได้ทั้งหมดหกตัวนะ ฉะนั้นพี่จะยัดไปทั้งหกตัวเลยแล้วกัน โอ้โห นึกว่าพระอาทิตย์ลูกที่สอง <laughs> พลังงานร้อนแรงดังแสงแรงกล้า โอ้โห ตาบอด ทีนี้พวกหิ่งห้อยพวกเนี้ย สามารถเอาไปทำไฟได้ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบ เป็น เออเป็นตะเกียงอย่างนี้ เป็นตะเกียงเล็ก แล้วก็เป็นกำแพง อ่า ไม่ใช่เรียกกำแพงนี่เขาเรียกว่าเป็นไฟที่ไว้แปะกำแพง ซึ่งจะมีอะไรบ้าง มันจะมีของ game pass ด้วย ทีนี้ก็ไปดูตรงนี้ มันจะมีเห็นไหม
ว้าว
มันจะเป็นตะเกียงหิ่งห้อย ใช้หิ่งห้อยหนึ่งอัน กับหินยี่สิบห้า เมื่อเราคราฟมาหิ่งห้อยก็จะหายไปแล้วมันอยู่ในนี้ ซึ่ง อืม แสงมันก็สุดแรงเลย ทีนี้ก็จะมีของโต๊ะ game pass นะครับ โต๊ะ game pass จะเป็นไฟสองอันเนาะ เป็นแบบ เป็นแบบไฟกำแพง กับเป็นไฟประดับสวน ไฟประดับสวนก็จะใช้ไม้ยี่สิบห้า ไฟกำแพงก็ใช้เหล็กเนาะ แต่ไฟกำแพงเนี่ยมันแปะข้างๆได้ พี่เอาไว้ทำบ้านโมเดิร์นได้เลยเนี่ย สวยอยู่ สวยมาก แต่ก็อยากได้แบบที่ห้อยมาจากเพดานเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้พัฒนายินฝากไฟบนเพดานด้วยนะ อยากได้จังเลย เดี๋ยวพี่ขอลอง อ่ะ ขโมย นี่ นี่มันเป็นไฟแบบ สุดยอดมาก ทีนี้ลูกเล่นของไฟพวกนี้นะครับ คือ เห็นไหมว่าพี่ถือหิ่งห้อยสีเขียว ซึ่งตอนเช้ามันจะร้อนแรงขนาดนั้น เขาบอกว่าไฟของหิ่งห้อยตามสีพวกนี้ เห็นปะว่าพอเราจุกๆใส่เข้าไปปั๊บ เราสามารถเอาไฟจากหิ่งห้อยเนี้ยไปเปลี่ยนสีไฟของแหล่งกำเนิดได้
ว้าว
ก็คือถ้าเรามีหิ่งห้อยสีแดงสีเขียวแล้วก็เปลี่ยนไฟเป็นสีแดงสีเขียวก็ได้ แต่พี่ไม่รู้ว่าถ้าใส่สีรุ้งอะไฟหน้าบ้านเราจะเป็นสีรุ้งกระพริบหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากลองดูมันจะบั๊กไหมนะ ถ้าพี่ อ๋อ เคาะตะเกียงมาหิ่งห้อยสีเขียวก็จะแยกออกมาเหมือนกัน โอเค อย่างนี้ก็ยังดีหน่อยนึกว่าแบบมันจะหายไปอะไรเงี้ย เออ พอไฟเปลี่ยนสีพี่นึกถึงสีออฟตีเพื่อนมาเลยเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ขบวนการคนจับมะเร็ง
มาหลายตัว แล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าการถืออันนี้สามารถเต้นได้ ถือตะข่ายแล้วเต้น เฮ้ย จริงด้วย ไปไปตกปลาเลย ขอเต้นหน่อย เออ ใช่ ถืออันนี้เต้นได้ น่ารักอ่ะ โอเค ก็จะเป็นระบบคร่าวๆ ทีนี้อัปเดตต่อไปก็คือ เดี๋ยวนี้นะ เขาจะมี gauge ไฟกับ gauge progress อะไรที่มันเป็นเครื่องทำงานทั้งหลายอย่าง มันจะมีหลอดขึ้นมา เดี๋ยวพี่เริ่มจากอะไรดี พวกเราเดินเป็นตี้ final เลยนะข้างหลังเนี่ย สมมุติว่าแล้วแคมป์ไฟพี่ดันไม่มีแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่เรียบง่าย โอ้ แล้วมันจะขึ้นเฉพาะของที่เรามาทำได้ สมมติว่าพี่จะย่างแครอท ทีนี้ถ้าพี่ใส่เชื้อเพลิงลงไปปึ๊ด เห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีกำลังไฟขึ้นมา ตรงนี้ เออให้เราเติมเชื้อไฟเรื่อยๆ พอเชื้อไฟหมดมันก็จะเติม auto นะ เห็นไหมว่ามันจะมีหลอดขึ้นมาตรงนี้ด้วย เป็นหลอด progress เห็นไหม หลอด progress สีเขียว เออทำให้ชัดเจนขึ้นว่า ว่ากว่าแครอทจะสุกทำไมมานานจังเลย มัสมั่นกว่าจะครึ่งหลอด แครอทอันเดียวเนี่ย มันก็ควรจะสุกเร็วถูกไหม หรือแครอทมันเป็นแครอทที่มีนวลหนาแน่น มหาศาล โอ้ หกสิบปีผ่านไป หลังจากที่คุณได้ย่างแครอทเสร็จ คนนั่งรอหิวตายไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ยแต่พี่ว่าเอฟเฟกต์ไฟสวยขึ้นมานะ หรือมันก็เหมือนเดิม โอ้โห แล้วเวลาของเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเป็นเหมือนกับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นรูปข้างบนว่าของเสร็จแล้วนะ มาเอาได้เลย พอเรากด F ปั๊บ เราไม่ต้องเข้าหน้านั้น มันได้ของมาทันทีเลย ซึ่งเราจะได้เป็นแครอทย่างนั่นเอง ลักษณะมันจะเป็นแครอทแตกๆหน่อย อืม ตามนั้น ย่างมาตั้งนานเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็ ก็ ก็เป็นว่าของที่ได้จากการ progress ทั้งหลายที่ต้องเอามารอย่างก็จะมีหลอดไฟให้เราเห็นว่ามันมีไฟเท่าไหร่ แล้วก็เก็บของได้ง่ายขึ้นด้วย ไม่ต้องเข้าอะไรอัน ก็คือกด F ก็คือเปิดเลย ทีนี้ อัปเดตต่อไปก็จะเป็นกล่องเล็กๆ เขา redesign กล่องใหม่เห็นไหม กล่องเนี้ยเนี่ยเขา redesign ใหม่ พอกดปั๊บ ปึ๊บ เออ เห็นไหม ฝามันเปิด มันมีแอนิเมชันฝาเปิดปิด น่ารักมาก อู้หิ่งห้อยใครขโมย <laughs> ทีนี้เรื่องผึ้งนะ อ่า เดี๋ยวนี้ผึ้งมันจับได้ด้วย ก็คือเราเอาตะข่ายเนี่ยไปจับผึ้งแล้วไปปล่อยบ้านคนอื่นได้ ก็จะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน เมื่อเราจับผึ้งแล้ว ผึ้งมันก็จะอยู่ในขวดโหล เช่นเดียวกับหิ่งห้อย แล้วก็สามารถเอาไปปล่อยที่บ้านคนอื่นได้ พี่ว่าหลังๆคงมีธุรกิจขายผึ้ง คงแบบมีคนทำโดมผึ้งยักษ์อะไรเงี้ย เออ อ่ะ พี่ก็จะปล่อยผึ้ง เห็นไหม ผึ้งก็จะออกมาอย่างนี้ พอมันมีสารภาพได้ไม่นานพี่ก็จับกลับเข้ามา ผึ้งก็จะบอกว่าอะไรของแก เห็นไหมว่านี่คือการปล่อยผึ้ง ซึ่งก็จะมีผึ้งขี้เกียจอยู่ตัวหนึ่งนะ มันก็จะหลับอยู่ทั้งวันเลย มันไม่ยอมลงมาจากต้นไม้สักที ตามนั้นนะจ๊ะ นี่จะเป็นอัปเดตที่เพิ่มมาใหม่ในตอนนี้ อู้ขนาดแร่ไอรอนยังเผานานเนี่ย คือ คือเดี๋ยวนี้การเผาแร่เผาอะไรมันนานเกินไปจริงๆนะ แล้วคนเมื่อก่อนเขาสร้างเนื้อสร้างตัวกันเร็ว เพราะมันเผาแร่เร็วไง แบบนับหนึ่งถึงห้าแร่ก็สุกแล้วอะ เรียกว่าแร่สุกแล้วดีไหม คือเดี๋ยวนี้ต้องต่อเชื้อไฟกันแบบหลายๆทีมาก ถ้าเราใช้อันนี้เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็เราสามารถใส่ไฟได้ อื้อหือ เห็นไหม ไฟก็จะอยู่โคตรนาน เอ๊ะ แต่พี่รู้สึกเหมือนแร่ก็จะเผาเร็วขึ้นด้วยนะ พี่ลองเอา พี่ลองเอาแร่เหล็ก เออ แต่พี่ก็รู้สึกว่าดีที่มันเอาของที่เกี่ยวข้องมาโชว์เฉพาะตอนนั้นอะมันทำให้เราเผาแร่เร็วขึ้น เห็นไหม การมี smelter มันก็เผาเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ สรุปทุกอย่างความเร็วการเผาก็อย่างคุณภาพของเครื่องด้วย นี่ก็จะเป็นระบบที่ดี แถมพอกด F มันก็ปุ๊บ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 เข้ามาด้วย เฉพาะไอ้ที่เป็นโถนี่นะ แต่อันนี้ก็ต้องนั่งเก็บเองเหมือนเดิม เอ้ย ถ้าอย่างนี้มันก็ดูสะดวกสบายสุดๆไปเลย สำหรับคนที่ตั้งต้นใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ใครจะขโมยผึ้งพี่ปอ อย่า no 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 อย่าทำให้มันสูญพันธุ์ โอเค อัปเดตใหม่ก็มีเท่านี้แหละ อ่า ขอให้ทุกคนสนุกกับการรอหิ่งห้อยนะครับ ซึ่งกว่ามันจะกลางคืนทีนึงมันก็สุดนานสุดๆ คือพี่ไม่รู้ แต่มันนานจริงจังนะเนี่ย พี่เชื่อมั่นว่าการที่เราเลี้ยงหิ่งห้อยเนี่ย มัน <laughs> มัน มันรู้สึกโฮลี่ มันเจิดจ้าซะเหลือเกิน คือจนแบบพี่เรืองแสง คือตอนนี้แม้แต่โอโม่และครีมใดๆก็ไม่สามารถต้านทานได้นะ เหมือนก่อไฟไหม้เลยอะพี่รู้สึกว่าควันเกมนี้ควันมันเยอะไป เฮ้ย
ไอติม
ไม่เนี่ยมันไม่ใช่การเลียนี่มันแค่สะบัดไอติมเล่น <laughs> ไม่ได้ดูเหมือนการกินเลยแม้แต่นิดเดียว โอเคครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะทุกคน ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับไปเสมอมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย